คนรอบๆตัวผมก็แบบ เฮ้ยทำไมใส่รองเท้าพวกนี้เนี่ย ผมก็เซ็งนิดนึง แต่หลังจากนั้นผมก็เริ่มชอบมันจริงจัง ผมชอบหน้าตาของมัน จริงๆ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งประมาณนึงนะ พอคนบอกว่าไม่ชอบ ผมก็จะใส่มันเรื่อยๆ ไม่นานหลังจากนั้นคนพวกนั้นก็เริ่มเข้ามาพูดคุยกับผมซะแล้ว และทุกๆ ครั้งที่ผมพยายามจะปล่อย mixtape ในโรงเรียน คนก็จะเริ่มจำได้แล้วว่า อ๋อ ไอหมอนั่นไงที่ใส่ Newbalance อะ
Music Stand Podcast เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา เล่าเรื่องโดย บ๋อมสุวาทิน วัฒนวิทูกูล
สวัสดีครับ ผมบ๋อมสุวาชิน และนี่คือ Music Stand เรื่องราวจากเพลงที่บรรเลงในโลกกีฬา ส่วนเรื่องที่ผมจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวของแรปเปอร์หนุ่มอย่าง Jack Harlow ผู้ฉีกทุกกฎของการ flex ด้วยการใส่ sportswear อย่าง Newbalance มาสวนกระแสแฟชั่น Hiphop ถ้าจะพูดถึงแรปเปอร์ที่มาแรงในชั่วโมงนี้นะครับ ก็จะต้องมีชื่อของหนุ่มคนนี้ติดอยู่แน่นอน ตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮาทั้งในบรรดาแฟนๆ เพลงแรปเพลง Hiphop รวมไปจนถึงบรรดาเพื่อนๆศิลปินด้วยกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ Lil Nas X ที่จับเขาไป feat ในเพลง Industry Baby จนเกิดเป็นเพลงฮิตยอดวิวหลัก 300 ล้านใน YouTube
My track record so clean, they couldn't wait to just bash me. I must be getting too flashy. Y'all shouldn't have let the world gas me.
Kanye West ที่ถึงกับยกให้เขาเป็นหนึ่งใน top 5 ที่ดีที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ชวนเขาไป feat ในอัลบั้มล่าสุดอย่างเพลงที่ชื่อว่า Louis Bag Donda 2 จากอัลบั้มล่าสุดของเขา หรือว่าล่าสุดอย่างการที่ Drake เนี่ยออกไปพักผ่อน hang out อยู่ที่หมู่เกาะเติร์กแล้วก็ชวน Harlow เนี่ยไป hang out ด้วยกัน นั่นก็คือเป็นการยอมรับไกลๆว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้มันใช้ได้แล้วก็มีของนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้แจ็คเป็นที่ชื่นชอบในวงการนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการวางตัวของเขาและการพยายามสร้างความแตกต่าง ผ่านการเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเพลงที่เขาก็มักจะนำเสนอตัวเองว่าเป็นแค่เด็กคนหนึ่งมาจากลุยส์วิลล์อย่างไม่เขินอาย ไปจนถึงแฟชั่นที่เขามักจะใส่รองเท้า แล้วก็แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าของ Newbalance อยู่เสมอ ซึ่งก็อาจจะแหกขนบแรปเปอร์ในวงการเดียวกันนะครับที่มักจะใส่แบรนด์อย่าง Nike หรือว่า Adidas ซึ่งวันนี้ Music Stand จะพาทุกๆ คนไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้และหาคำตอบไปพร้อมๆ กันว่าทำไมความแตกต่างของเขาจึงทำให้เกิดเป็นที่ยอมรับได้อย่างไม่ขัดเขิน ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องของภาพลักษณ์ในวงการแรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญลำดับต้นๆนะครับแรปเปอร์หลายๆคนเนี่ยมักจะแบก image ของตัวเองขึ้นไปบนบ่าพร้อมกับชื่อเสียงแล้วก็เงินทองเกียรติยศอยู่เสมอ มันเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนว่าพวกเขาเป็นใครมาจากไหน และจะทำอะไรให้กับบ้านเกิด hometown ของพวกเขาได้บ้าง ก็ยกตัวอย่างในช่วงทศวรรษ 80-90 ที่เป็นยุครุ่งเรืองของ Hiphop เนี่ยแรปเปอร์แต่ละคนก็จะ represent ว่าตัวเอง มาจากที่ไหนอย่างชัดเจนนะครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็อย่าง NWA Rap Group ที่ประกอบไปด้วย Arabian Prince Eazy-E Ice Cube Dr. Dre รวมไปจนถึง DJ Yella แห่งฝั่ง West Coast หรือว่าฟากตะวันตกจากแคลิฟอร์เนีย อีกด้านหนึ่ง Wu-Tang Clan ก็เป็น Rap Group ที่มีสมาชิกมาจากฝั่ง East Coast ซึ่งเป็นฟากตะวันออกจากนิวยอร์กซิตี้อย่างเหล่านี้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ถูกส่งต่อกลายเป็นวัฒนธรรมรูปแบบหนึ่งที่เรียกได้ว่าแรปเปอร์หลายๆคนเนี่ยก็จะขนบ้านเกิดของตัวเองขึ้นไปบนเส้นทางอาชีพตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Eminem ก็ represent ตัวเองว่ามาจาก Detroit Kanye West กับ Chicago รวมไปจนถึง Drake จาก Toronto น้อยครั้งนักนะครับที่เราจะได้เห็นแรปเปอร์ที่มาจากเมืองที่เราไม่ค่อยคุ้นหูอย่าง Louisville Kentucky รัฐที่เต็มไปด้วยสวนเรือกสวนไร่นา เรียกได้ว่าแทบดูไม่ค่อยมีอะไรจะเกี่ยวข้องกับ culture ของแรปสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามครับในยุคที่มีแรปเปอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยภาพของลุยส์วิลกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในวงการแรปไม่ว่าจะเป็นการมาถึงของ ESTG รวมไปจนถึงคนที่กำลังมาแรงและเรากำลังพูดถึงเขาในวันนี้ก็คือ Jack Harlow ชื่อจริงของเขาคือแจ็คแมนโทมัสฮาร์โลคนนี้เขาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคมในปี 1998 ในลุยส์วิลล์เคนตักกี้เขาเป็นลูกชายคนโตในครอบครัวเล็กๆ 4 คน ที่คุณแม่ของเขาชื่อว่าแม็กกี้ฮาร์โลเป็นนักธุรกิจและคุณพ่อไบรอันฮาร์โลทำธุรกิจฟาร์มม้า และน้องชายของเขาเคลบอนฮาร์โลที่เติบโตขึ้นมาในที่ที่พ่อของเขาทำธุรกิจอยู่ในเชลบี้วิลล์เทนเนสซีก่อนที่จะย้ายกลับมาสู่ลุยส์วิลล์เคนตักกี้ในเวลาต่อมาแจ็คเริ่มต้นแรปตั้งแต่อายุ 12 ขวบจากความสนใจในดนตรีแรปที่แม่ของเขาชอบเปิดให้ฟังอยู่บ่อยๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงของศิลปินอย่าง Eminem Kanye West รวมไปจนถึง Outkast โดยที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะพูดเรื่องราวอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ ไม่นานหลังจากนั้นฮาร์โลจึงเริ่มต้นอัดเพลงของเขาร่วมกับเพื่อนอย่างโคบแลนผ่านการใช้ไมโครโฟนที่เป็นอุปกรณ์เล่นเกมของ Guitar Hero กับแล็ปท็อปของเขาจนสามารถทำให้มันเป็น CD Mixtape แรกของตัวเองออกมาได้ในชื่อว่า Rippin' and Rappin' แล้วก็เริ่มขายให้กับเพื่อนๆในโรงเรียน High School ของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้าสู่ High School เขาก็เริ่มต้นซื้อไมโครโฟนจริงๆที่ไม่ใช่ไมค์จากเกม Guitar Hero อีกต่อไปแล้ว รวมไปจนถึงอุปกรณ์ต่างๆ มาทำเพลงจริงจังมากขึ้นนะครับ จนเกิดเป็น CD Mixtape ของตัวเองในชุดต่อมาที่ชื่อว่า Extra Credit ภายใต้ชื่อว่า Mr. Harlow แล้วเขาก็ทำมันเรื่อยๆ ตลอดช่วงเวลาที่เขาใช้ชีวิตม.ปลายนะครับ
Flow so cold, man, I got 'em wearing jackets. White boy swag, yeah, I'm so
Whole team on my shoulder blades. Yeah, I know you're probably mad at me, spitting bar after bar like a chocolate factory.
แต่เขาถูกมารู้จักเป็นจริงเป็นจังจากการปล่อย EP ของตัวเองอีกครั้งในชื่อว่า The Handsome Harlow ในปี 2015 และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยเขาก็มักจะไปจัดโชว์เล็กๆ ตามสถานที่ตาม venue ต่างๆ ในเมืองลุยส์วิลล์อยู่เสมอ จนเริ่มต้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นว่าเป็นเด็กชายจากลุยส์วิลล์ที่ค่อยๆไต่เต้าบนเส้นทางแรปในแบบของตัวเอง นอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นที่จดจำก็คือ ภาพลักษณ์ของเขานะครับ เขามักจะขึ้นแสดงโดยใส่รองเท้าผ้าใบอย่าง Newbalance อยู่เสมอ โดยที่สวนทางกับกระแสที่แรปเปอร์มักจะใส่รองเท้าอย่าง Nike หรือ Adidas นะครับ หลังจากจบการศึกษาในระดับมัธยมในปี 2016 เขาก็ปล่อยผลงานเพลงที่เป็น EP ออกมาอีกหลายชุดนะครับ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อมาใช้ว่า Jack Harlow แทน แล้วก็ขยันทำเพลงต่อเนื่องอย่างไม่มีพัก เขาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เขียนเพลง ทำเพลง แล้วก็ขึ้นโชว์สลับไปสลับมา เรียกได้ว่าเก็บแต้มไปเรื่อยๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำงานพิเศษในร้านกาแฟหาเงินทำเพลงนะครับ และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเมื่อเพลงที่ชื่อว่า What's Poppin' ที่เขาทำในปี 2020 เป็นเพลงที่เข้ามาเขย่าโลกโซเชียลในแพลตฟอร์มอย่าง TikTok จนดังเป็นพลุแตก ส่งผลให้เขาประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
What's poppin'? Brand new whip, just hopped in.
ตอกย้ำด้วยการปล่อย EP อีกครั้งในปี 2020 ในชื่อ Sweet Action ก่อนที่จะมีอัลบั้มเดบิวต์ของตัวเองออกมาที่ชื่อว่า That's What They All Say ในปีเดียวกัน พร้อมกับเพื่อนรุ่นพี่ศิลปินมาแจมกันอย่างคับคั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดัมลาวีน บิ๊กชอน คริสบาวรวมไปจนถึง Lil Baby ถึงจุดนี้เด็กชายหัวหยิกจากเมืองลุยส์วิลล์เริ่มถูกจับตามองในวงการแรปเป็นอย่างมาก เขาถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับว่ามีของอย่างแท้จริงตามรอยแรปเปอร์ผิวขาว ซึ่งมีไม่ค่อยกี่คนเท่าไหร่ในวงการนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นมาเป็นแถวหน้าในวงการแรปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eminem Logic Post Malone หรือว่า Mac Miller ผู้ล่วงลับนะครับ Harlow เนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่อาจจะมีบุคลิกค่อนข้างแตกต่างจากแรปเปอร์ทั่วไปสักหน่อย เขาไม่ใช่แก๊งสเตอร์ เขาเป็นเด็กผิวขาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่นักเลง ไม่มีเรื่องเกกมะเรกเกเร ชกต่อย เขาบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาจากลุยส์วิลล์คนหนึ่งเท่านั้น ความธรรมดาของเขาเนี่ยยังแสดงออกผ่านเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าที่เขาชอบใส่อย่าง Newbalance ครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาใส่ sportswear ยี่ห้อนี้เนี่ยที่จริงส่วนหนึ่งมันก็เป็นการพยายามสร้างความแตกต่างของเขาด้วย ครั้งหนึ่งเขาเปิดเผยกับ Complex ในรายการ Sneaker Shopping ต่อความชอบที่มีให้กับแบรนด์ตัว N ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าจากที่ที่ผมมา Louisville Kentucky ที่นั่นมีแต่คนชอบใส่ Nike กับ Air Jordan คือผมไม่มีปัญหากับรองเท้าพวกนั้นเลยนะ แต่ผมอยากจะแตกต่างกว่าใคร ผมจำได้ว่าผมซื้อรุ่น 574 Navy Blue ตอนเรียนมัธยมแล้วใส่มันไปโรงเรียน คนก็เริ่มเข้ามาถามผมว่า เอ้ย นี่มันรองเท้าอะไรวะพวก ซึ่งจะว่าไปแล้วรองเท้า Newbalance อาจจะไม่ใช่ของใหม่สำหรับอเมริกันชนครับ แต่ทว่ามันอาจจะไม่ใช่รองเท้าที่ได้รับความนิยมเท่ากับแบรนด์อื่นๆ ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากราคาที่ค่อนข้างสูง รวมทั้งมันยังเป็นแบรนด์ที่อาจจะไปนิยมในหมู่ของ DMV DMV นี่ย่อมาจากเมืองนะฮะ วอชิงตัน DC แมริแลนด์ แล้วก็เวอร์จิเนีย ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมในช่วงปลายทศวรรษ 80 ที่ คนส่งยาเนี่ยเขาจะต้องแต่งตัวให้กลมกลืนกับคนทั่วไป แล้วคนพวกนี้ก็มักจะใส่รองเท้าอย่าง Newbalance รุ่นประมาณพวก 990 อยู่เสมอนะครับ เพราะว่า 990 นี่ถือว่าจะว่าไปแล้วมันเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย มีเทคโนโลยีชั้นสูง แต่ก็มีราคาแพงพอสมควร การที่เหล่า DMV จับรองเท้ารุ่น 990 มาใส่เนี่ยทำให้ Newbalance ก็กลายเป็นภาพจำติดตัวพวกเขาไปซะอย่างนั้นนะครับ Harlow เล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า ผมรู้นะว่าผมอ่ะไม่ได้มาจาก DMV ที่ที่ขายรองเท้าพวกนี้มันฮิตมาก คนรอบๆตัวผมก็แบบ เฮ้ยทำไมใส่รองเท้าพวกนี้เนี่ย ผมก็เซ็งนิดนึง แต่หลังจากนั้นผมก็เริ่มชอบมันจริงจัง ผมชอบหน้าตาของมัน จริง ๆ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งประมาณนึงนะ พอคนบอกว่าไม่ชอบ ผมก็จะใส่มันเรื่อยๆ ไม่นานหลังจากนั้นคนพวกนั้นก็เริ่มเข้ามาพูดคุยกับผมซะแล้ว และทุกๆ ครั้งที่ผมพยายามจะปล่อย mixtape ในโรงเรียน คนก็จะเริ่มจำได้แล้วว่า อ๋อ ไอหมอนั่นไงที่ใส่ Newbalance อะหลังจากที่เขาจบจาก high school นะครับ ถ้าเกิดเราไปย้อนดู MV เก่าๆ ของเขาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเขาใส่รองเท้า Newbalance อยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MV อย่าง Walk in the Park Dark Knight Sundown หรือ Through the Night เขาก็มักจะใส่รองเท้ายี่ห้อนี้ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการ flex หรืออวดของรักของรวยในแบบของตัวเองได้อย่างฉีกแนวมากๆครับ รองเท้ารุ่นยอดฮิตของ Newbalance ไม่ว่าจะเป็น 327 550 574 ไปจนถึง 990 และ 992 ก็ต่างอยู่ในคอลเลกชันรองเท้าคู่โปรดของ Harlow ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสตูดิโอจะไปขึ้นเวที เขาก็มักจะใส่ Newbalance อยู่เสมอ ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญของเขาที่ขาดไม่ได้ จากการเปิดเผยของ GQ Essential ที่เขาพูดถึง Newbalance 990 V5 เขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าที่มีsilhouette ที่สวยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของรองเท้าเลย ตอนนี้ผมทำงานร่วมกับพวกเขาหมายถึง Newbalance นะครับ ผมมักจะได้รองเท้ามาเดือนละคู่เสมอ ผมไม่ใช่ sneakerhead นะครับ ผมพูดตามตรง ผมมีรองเท้าที่ผมจะไม่ใส่ไปคอนเสิร์ตแน่ ๆ แล้วก็มีคู่ที่ไม่ใส่แน่นอน ถ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องเดินย่ำบนพื้นหญ้า แต่รองเท้าของ Newbalance พวกนี้เนี่ยผมใส่มันไปทุกที่เลย มันเป็นรองเท้าที่ดีมากๆ มันคลาสสิกและมันก็เข้ากับทุกๆ อย่างได้เป็นอย่างดี แล้วมันก็เป็นเรื่องบังเอิญอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นใน connection นี้นะครับ การที่ Harlow เลือกจับแบรนด์ที่เป็น sport brand เป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์อย่าง Newbalance มาเป็น ยี่ห้อคู่ใจเนี่ยมันสร้างภาพลักษณ์แบบแรปเปอร์ sporty ตอกย้ำในเรื่องความแตกต่างของเขาไปอีกขั้น ซึ่งจริง ๆ แล้ว Harlow เองก็เป็นแฟนกีฬาตัวยงครับ เขามักจะคอย rave ถึงกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบอยู่เสมอ ถึงขนาดที่จะมีเพลงที่ถูกตั้งชื่อตามนักบาสเกตบอลด้วยซ้ำครับ ในบรรดาซิงเกิลยอดฮิตของ Harlow นอกจากเพลง What's Poppin' ยังมีอีกเพลงหนึ่งที่ชื่อว่า Tyler Herro นะครับ เพลงนี้เอาชื่อของนักบาสดาวรุ่งจาก Miami Heat เป็น shooting guard จอมแม่น มาตั้งเป็นชื่อเพลง เขาถูก draft มาจากมหาวิทยาลัยเคนตักกี้ และในตอนนั้นเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆนะครับ จากการทำผลงานเป็น rookie ที่ชู้ต 3 แต้มได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ในการเล่นรอบเพลย์ออฟของ NBA ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เล่นกันใน bubble นะฮะหลายๆคนคงจะจำฟอร์มของเขาได้ที่ไม่รู้พุ่งมาจากไหนนะครับมันเป็นเพลงที่บอกเรื่องราวและตอกย้ำความสำเร็จของทั้งคู่ตั้งแต่อายุน้อย
My homeboy Tyler, he playing South Beach. He told me this summer he gon' fix my jumper.
ซึ่งท่อนนี้เนี่ยมันแปลเป็นไทยได้ว่าไอ้หนุ่มไทเลอร์น้องผมมันเล่นอยู่ที่ South Beach มันบอกผมว่าจะช่วยซ่อมเสื้อให้ด้วยแล้วผมก็บอกบอยวันด้าว่าเราอาจจะมี beat ปังๆที่ผมพยายามจะดังแบบชัมเพิร์ด ชัมเพิร์ดในที่นี้ก็คืออีมานชัมเพิร์ดนะครับนักบาสอีกคนหนึ่งที่ได้แชมป์กับ Cleveland Cavaliers โดยที่ชื่อของอีมานชัมเพิร์ดเนี่ยคำว่าอีมานก็ไป พ้องกับคำว่า I'm on เหมือนกับการบอกว่าเนี่ยกำลังเครื่องติดแล้วแล้วก็พร้อมที่จะลงสนามไปแรปอย่างห้าวหาญแม้ว่าทั้งคู่จะรู้จักกันได้ไม่นานแต่พวกเขาก็ต่างชื่นชมผลงานของกันและกันเพลงนี้ Harlow จึงเป็นเพลงที่ tribute ให้กับเพื่อนบ้านคนเดียวกันจากเคนตักกี้ไปโดยปริยายไทเลอร์เฮโร่ได้เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของมิตรภาพพวกเขาทั้งสองคนในพอดแคสต์ Old Man and the Three พูดตามตรงนะครับพวกเรามันก็แค่คนขาวสองคนแล้วก็แบบว่าเฮ้ยว่าไงเพื่อนผมเป็นแฟนเพลงเขาเขาก็เป็นแฟนบาสของผมหลังจากนั้นพวกเราก็เหมือนเรียกว่าซี้กันไปเลยปัจจุบันเพลงดังกล่าวมียอดเข้าชมใน YouTube อย่างเดียวเนี่ยก็ปาเข้าไป65ล้านวิวแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งเพลงฮิตที่แฟนๆของ Jack Harlow โปรดปรานแล้วก็ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แน่นอน Tyler Herro ก็เข้ามาร่วมแสดงด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากวงการบาสเกตบอลแล้วนะครับ Jack Harlow ก็ยังชื่นชอบกีฬาอย่างอื่นอย่างฟุตบอลด้วยฟุตบอลในที่นี้เห็นเขาเป็นคนอเมริกันไม่ได้หมายถึงอเมริกันฟุตบอลนะครับหมายถึงฟุตบอล soccer ที่ใช้ขาเตะเนี่ยแหละครับจากบทสัมภาษณ์ของฮาร์โลในรายการของ Nardwuar นะฮะซึ่งเป็นรายการที่มักจะทำเซอร์ไพรส์บรรดาศิลปินในวงการแรปผ่านการตอบคำถามของเขาไปเรื่อยๆนะครับ Jack Harlow ได้เปิดเผยว่าเขาเป็นแฟนบอลของสโมสร chelsea แล้วก็พูดถึง chelsea ในเพลงของเขาด้วยอย่างเพลงที่ชื่อว่า Face of My City ที่ feat กับ Lil Baby
She a rich girl, she done had Camaros, keep it two, keep it Willie Caballero, white boy with a little habanero. I just hit 100, I was at a zero.
ก็มีเนื้อหาในเพลงว่า ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งรวยมากแล้วก็เบื่อกับการที่จะมีรถเชฟโรเลตรุ่นคาเมโรแล้วการที่มีรถที่ถูกกว่าอาจจะสามารถรักษาเธอเอาไว้ได้มุกตลกร้ายนี้มันเกิดขึ้นเมื่อฮาโลได้นำวิลลี่กาบาเยโรนะครับอดีตโกของ chelsea ไปเทียบกับของถูกที่ครั้งหนึ่งเคยราคาแรงในตลาดสูงถึง 8.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ปัจจุบันมีมูลค่าเพียง 500,000 กว่าดอลลาร์เท่านั้นครับแม้ว่านี่จะเป็นการเหน็บแนมแบบค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นแฟนสโมสร chelsea อยู่เต็มหัวใจอย่างตอนที่เขาไปเล่นในเทศกาลดนตรีอย่าง Reading and Leeds ในประเทศอังกฤษเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมาเขาก็ยังได้พาตัวเองไปเยี่ยมชมสนามอย่าง Stamford Bridge แล้วก็ได้ทักทายกับนักฟุตบอลในตำนานของสโมสรอย่าง Ashley Cole ไม่แค่นั้นโคยังมอบของที่ระลึกให้กับฮาโลเป็นเสื้อ chelsea ที่มีชื่อของเขาสกรีนอยู่ด้านหลังซึ่งนอกจากเสื้อตัวนี้เขายังมีเสื้อที่เป็นลายเซ็นของคริสเตียนพูลิซิชนักฟุตบอลตำแหน่งปีกชาวอเมริกันที่ปัจจุบันก็เล่นให้กับ chelsea ด้วยแล้วก็ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่คนชอบกีฬาแบบเขาจะได้ร่วมมือ เป็น partner กับ sport brand อย่าง New Balance แต่เป็นการร่วมมือกันระหว่างทั้งสอง ก็มีพื้นฐานมาจากการที่ Jack Harlow เนี่ยมีความหลงใหลต่อ New Balance จริงๆ ก็เรียกได้ว่าส่งเสริมกันแบบคอกีฬาทำให้เขายิ่งดูแตกต่างมากขึ้นไปอีก ความรักที่ Jack Harlow มีให้ต่อ New Balance ส่งผลให้ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็เซ็นสัญญาเป็น brand ambassador กับ New Balance นะฮะ เรียกได้ว่าภาพลักษณ์ของเขากับสินค้าไลฟ์สไตล์ของแบรนด์ยี่ห้อนี้เนี่ยก็ผูกติดกันอย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียว Harlow ถือเป็นนักดนตรีคนที่ 2 ที่ได้เซ็นสัญญาร่วมกับ New Balance ต่อจาก Jaden แรปเปอร์ลูกชายของ Will Smith ที่ได้เป็น partner กับแบรนด์มาก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้รองเท้า signature ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัว Harlow เองปัจจุบันยังไม่มีรองเท้า signature ของตัวเอง แต่เขาก็มักจะใส่รองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าของ New Balance แทบจะตลอดเวลาครับ การตบเท้าเข้ามาเป็น partner อย่างเป็นทางการของ Harlow กับ New Balance นับว่าเป็นการโคจรมาเจอกันอย่างลงตัวมากๆ เพราะว่าในขณะที่เส้นทางของอาชีพ Harlow ในฐานะแรปเปอร์เนี่ยกำลังพุ่งทะยาน และ New Balance เองก็กำลังลุยโปรโมทสินค้าสปอร์ตไลฟ์สไตล์ได้อย่างน่าเกรงขาม ไม่ว่าจะเป็นการร่วม collab กับศิลปินมากมายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา หรือการลุยตลาดเรโทรแฟชั่นกับรุ่น 550 ที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในแวดวงของ sneaker ณปัจจุบัน จนเกิดการ resale ขึ้นมากมายกลายเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถูกจับตามองอย่างมาก ถึงตอนนี้เส้นทางการเป็น partner ของเขาและ New Balance เนี่ยก็เป็นไปอย่างสวยงามนะครับ อย่างในมิวสิกวิดีโอเพลง Nail Tech ซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดของเขาที่ปล่อยออกมา เขาก็ยังคงใส่ New Balance เช่นเคยกับรุ่น 550 รองเท้าที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในเวลานี้
Hanging both of my legs out, it like what's up?
คริสเดวิสเจ้าหน้าที่ด้านการตลาดของ New Balance ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่ได้ Harlow มาเป็นอีกหนึ่งโฉมหน้าของแบรนด์อย่างภาคภูมิใจว่า แจ็คกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่เป็นแฟนตัวจริงของ New Balance การที่เราจะไปหาคนสมบูรณ์แบบมากกว่านี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว พวกเราประทับใจกับ passion ของเขาที่มีให้กับผลงานเสมอมา และความพยายามที่จะไม่หยุดพัฒนาของตัวเองของเขามากๆ เขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่กลัวการพัฒนา นี่เป็นคุณค่าที่เราเห็นร่วมกัน เหมือนกับอัตลักษณ์ของแบรนด์เรา พวกเราตั้งตารอที่จะร่วมงานกับแจ็คต่อไป เพื่อที่จะก้าวข้ามโลกของแฟชั่นและกีฬาไปอีกขั้น เหมือนกับที่เขาได้ทำมันกับดนตรีและ culture สิ่งที่ Jack Harlow และ New Balance ทำร่วมกันเนี่ยถือเป็นปรากฏการณ์ที่ทั้งสองฝั่งโคจรมาเจอกันในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ พวกเขาต่างชื่นชมซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำงานหนัก tribute ให้กับวงการของตัวเองอย่างสุดๆ และมันก็ยังได้ฉีกกฎเดิมๆของวงการ Hiphop ออกไปด้วย ไม่มีใครรู้นะครับ ในอนาคตรองเท้าของ Jack Harlow อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ hype มากๆ ในวงการ sneaker ก็ได้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ คุณชื่นชอบ Jack Harlow ไหมมีเพลงโปรดของคุณหรือเปล่า แล้วก็มีรองเท้า New Balance รุ่นโปรดของคุณไหม แล้วคุณก็รู้สึกยังไงกับการที่แรปเปอร์คนนี้ฉีกกฎมาใช้รองเท้า New Balance ครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ หากคุณชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆ ช่องทางของ Main Stand ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Music Stand และผมบอมสุวาทินวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ